Happy มากค่ะที่รู้ว่า สอง แบรนด์โปรดอย่าง Sarnies แล้วก็ Pimp My Salad เนี่ยเขามา collab กันแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Sarnies x Pimp My Salad Emporium Tower ชั้น L โซนล็อบบี้นะคะ ตัวร้านมาพร้อมกับความโปร่งโล่งสบายบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ที่สำคัญร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลย ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังน่าทานสุดๆค่ะ อย่างจานนี้คือน้ำตกเนื้อสลัดนะคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่เพิ่งเคยได้ทานที่นี่ครั้งแรกค่ะ อร่อยสดชื่นแล้วก็แซ่บมากๆเลย ต่อกันด้วยอะโวคาโด on toast ค่ะ เขาใช้ขนมปัง sourdough top ด้วยอะโวคาโดบดผักต่างๆ แล้วก็ธัญพืชและมะเขือเทศแห้งนะคะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆค่ะ และจานนี้โลชอบมากๆเลยนะคะแซลมอนควินวาวแซลมอนย่างชิ้นโตทานกับควินัวแล้วก็ผักต่างๆ อร่อยแล้วก็อิ่มท้องมากๆเลย และ beef bolognese พาสต้าจานนี้มาแบบเข้มข้นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นสายเนื้อจะต้อง love จานนี้แน่นอน และที่เห็นสีสวยๆแบบนี้คือ granola bowl ค่ะ เขาใช้โยเกิร์ตมะพร้าว top ด้วย homemade granola และผลไม้สดต่างๆนะคะ อร่อยสดชื่นจนตกหลุมรักเลยค่ะ ในส่วนของของหวานวันนี้สั่งเป็น walnut banana bread นะคะ หวานน้อยหอมอร่อยหนักมาก และเครื่องดื่มของที่นี่แน่นอนว่านอกจากหน้าตาสวยงามแล้วเนี่ย ยังเต็มไปด้วยความอร่อยสดชื่น healthy สุดๆเลย ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ดีๆใจกลางเมืองที่มีครบทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ดีต่อใจดีต่อสุขภาพ ปักหมุด Sarnies x Pimp My Salad เลยค่ะ